อ่ะมีอีเวนต์ใหม่แหละ เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และ Duel Links กันใน EP ที่ 102 แล้วนะคุณผู้ชมครับก็ตัดมาที่ เจ้าหน้าที่เทสึแหละนะครับอุชิโอเทสึใช่ไหมนะครับก็อยู่ก็พูดขึ้นนะว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะครับโดนอะไรวะเดี๋ยว มาถึงก็เอาเลยแหละ เอายูเซก็อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับก็มาเรียกนะครับเทสึ นี่นายโอเคหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ยูเซ ใจเย็นไว้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ระวังด้วย การใช้ monster Synchro เนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับ monster Synchro ไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ หรือว่ามันจะเป็น นายหมายถึงไอ้เมกลอดเหรอนะครับเมกลอดโผล่มาเฉย เมกลอดเอ็มเพอเรอร์วิเซลนะครับ event exclusive เดี๋ยว ตัวละครใหม่เหรอวะหน้าตาไม่เหมือนตัวละครเลยนะครับ โอเคเมกลอดเอ็มเพอเรอร์วิเซลได้ผลโลกไฟดี เดี๋ยวเราไปที่มันอยู่ก่อนแล้วกันนะ อีเวนต์ใหม่ ปลดล็อกตัวละครหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตัดมาที่โลกไฟดีนะคุณผู้ชมครับก็Mysterious Sable Duelist is here เดี๋ยว นี่มันบรูโน่ไม่ใช่แหละ อีเวนต์นี้นะครับ เพื่อได้รับนะครับ UR Card TG Power Gladiator แล้วก็การ์ด SR ใหม่ TG Tank Grab นะฮะคุณผู้ชมครับก็ เป็นอีเวนต์เก็บการ์ดแหละหรือเก็บตัว ขอดูแป๊บนะ เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ 22 ตอนเที่ยงเป็นต้นไปนะฮะก็คือพรุ่งนี้เด็ จะมีเจ้าตัวแอนติโนมีนะคุณผู้ชมครับ เรียกว่าแอนติโนมีแล้วกันนะ ก็ จะปรากฏนะครับ Event Exclusive Character ขึ้น เมื่อเราได้ผ่านเงื่อนไขหลังจากวันที่ 22 นะครับกรกฎาคมตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปแหละ กฎก็ต้องใช้การ Turbo Duel นะครับหรือว่า Riding Duel ในภาษาญี่ปุ่นนะขี่มอเตอร์ไซค์เล่นการ์ดนั่นเอง นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเลื่อนมาข้างล่างต่อสิ Character Profile นะครับก็ แอนติโนมีนะครับก็คือในระหว่างที่ยูเซเนี่ยกำลังทุลักทุเลในการหาทางที่จะสู้กับเจ้าเมกลอดอยู่ดีๆมันก็มีนะ Riding Duel ปริศนาปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อสอนยูเซ ในการวิวัฒนาการ Synchro Summoning ให้สูงขึ้นไปอีกนะฮะ สำหรับของรางวัลนะครับก็จะมีอย่างเช่น Dimension Fortress Weapon ใบนี้นะฮะ เป็นระดับ SR แหละ นะครับ4ดาวธาตุมืดเป็นประเภทเครื่องจักรกลหรือว่า Machine การ์ดจะไม่สามารถถูกส่งไปจาก deck ไปที่สุสานได้นะ Attack 1,700 Defense 200 นะฮะ เรียกมาเพื่อล็อกการ์ดไม่ให้โม่กันได้หรือเปล่านะครับนอกจากนี้ก็ยังมี Ally of Justice Call Destroyer อะไรพวกนี้เป็นการ์ดรองนะฮะ ใบอื่นสิ Dark Crusader นะครับ Divergence Ally of Justice Lura นะคุณผู้ชมครับ ส่วนของรางวัลที่ได้จากการสู้กับเจ้าแอนติโนมี่นะครับนี่ ระดับ ultra rare นะครับ TG Power Gladiator นะก็ใบนี้เป็น monster 5ดาวนะครับธาตุดิน เป็นประเภทนักรบนะครับเป็น monster synchro ที่ได้จากการผสมระหว่าง tuner 1ตัว กับอีกหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ tuner ที่มี text ว่า TG ก็มีเอฟเฟกคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกโจมตีนะครับ monster ที่ defense อยู่ จะมี damage ทะลุนะครับสู่ผู้เล่นโดยตรง แล้วการ์ดนี้เมื่อถูกทำลายจะสามารถจั่วการ์ดเพิ่มได้ 1 ใบนะฮะมาใน Attack 2003 แล้วก็ Defense 1000 ใบนี้นี่เป็นใบที่แนะนำเลยนะคุณผู้ชมครับ นอกจากนี้ อ้าวใบนี้ก็ใช่นี่หว่านะครับจำชื่อได้ TG Tank Grab นะคุณผู้ชมครับก็เป็น monster 1ดาวธาตุดิน แต่ว่าเป็นประเภทแมลงที่เป็น tuner นะคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่นะครับถูกใช้ในการ synchro สำหรับ monster ที่มี text ว่า TG เราสามารถใช้มันเป็นตัว non-tuner ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งไปที่สุสานแล้วก็นะครับที่มันเป็นวัตถุดิบของ TG Monster เราสามารถ Special Summon token TG ออกมาได้ ซึ่งจะมีพลังโจมตี0 Defense 0 เป็นประเภท Machine ธาตุดินเลเวล 1 ในตำแหน่งจู่โจม เราสามารถใช้เอฟเฟกของเจ้า TG Tank Grab ได้ turn ละ 1 ครั้ง มาใน Attack 0 แล้วก็ Defense 0 อันนี้นี่เอาไว้รำโดยเฉพาะเลยนะ เอาไว้วนนะครับ แล้วอันนี้ Buster Buster นะครับ TGX 300 Mech Base นะคุณผู้ชมครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมีของรางวัลจากการทำ mission อย่างเช่นเจ้า Divergence ใบนี้นะครับ คือต้องสู้ชนะเจ้า Meklord Emperor นะครับ Wisel ให้ได้ 2 ครั้ง Dimension Fortress Weapon นะครับ คือต้องเล่น สู้กับ Meklord Emperor Wisel นะครับ 5 ครั้งโดยไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้ แต่ว่าการยอมแพ้เนี่ยจะไม่นับนะฮะประมาณนี้ ส่วนนี้ TG Tank Grab นะครับใบแนะนำก็คือสู้ชนะเจ้าแอนติโนมี่4 ครั้งแหละนะครับใบต่อไปก็จะเป็นเจ้า TG Power Gladiator นะคุณผู้ชมครับก็คือเล่น กับเจ้าแอนติโนมี่8 ครั้ง การยอมแพ้จะไม่นับนะครับ แต่ว่าการชนะหรือแพ้จะไม่สำคัญ ขอแค่ได้เล่น 8 ครั้งก็จะได้การ์ดใบนี้มานะ อ่ะประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปสู้กันนะ แต่ก่อนอื่นขอเปลี่ยน deck แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ อ่ะเปลี่ยน deck เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ มาเลยเจ้า Meklord Emperor Wisel นะครับ ใช้กฎในการเล่นแบบ Turbo Duel นะครับ หรือว่า Riding ก็คือการสู้แบบ สามารถ remove นะครับ เจ้า ตัวนับนะครับเพื่อใช้การ์ดเวทมนต์ต่างๆได้ประมาณนี้นะ มาเริ่มกันเลย เอฟเฟกต์ของเจ้า Turbo Duel นะครับก็จะเหมือนกับใน ก่อนๆนี้นะ แต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นเท่าไหร่ตัวนี้ก็เลเวล20เอง ไม่น่าสู้ยากนะคุณผู้ชมครับก็ เราได้เริ่มคนที่2นะคุณผู้ชมครับ
No one is
ฉันจะพิสูจน์ให้ดูว่าไม่มีอะไรที่ไร้ค่า แล้วก็เริ่มสู้เลย ลง monster 1ตัว Cannon Soldier หมอบการ์ดไว้1ใบส่วนเราจั่วมาก่อน ผมเอา deck Super Heavy Samurai มานะคุณผู้ชมครับ ผมจะลงเจ้านี่ก่อนฟุตติสนะครับ
Summon a monster.
นักเป่าปี่ของเรา ลงมาใช้เอฟเฟกต์ของมันในการ ส่งไปที่สุสานเพื่อเรียกตัวอื่นออกมาอีก จากมือนะฮะ ผมจะลงตัวนี้นะกิกะโกรฟ
I'm counting on
เพื่อใช้เอฟเฟกต์ของมัน
I special summon
ผมดูทรงแล้วยังไงมันก็ตีผมแน่นอน นะฮะ แค่นี้ก่อน จบ turn ดูมันเล่นสิ ลงมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เอฟเฟกต์ของเจ้ากิกะโกรฟติดนะผู้ชมครับก็คือ เอฟเฟกต์ในการเรียงการ์ดนะ จาก deck นะครับเรียงได้5ใบเอาใบไหนก่อนก็ได้ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ ก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตีมาเนี่ยเราสามารถใช้เอฟเฟกต์คือเปลี่ยน Attack เป็น0ได้นะ แล้วก็จั่วเพิ่ม1ใบ นี่ก็คือมันตีเราไม่เข้านะครับ
My turn.
ตาเรา
I draw.
จั่วการ์ด1ใบนะครับก็ตอนนี้ผมมีวัตถุดิบในการ synchro พร้อมแล้ว เห็นว่าเล่นโลกไฟดีก็เลยเอา deck นี้มา เอามา synchro สู้กันสักหน่อยเพื่อน นี่ไงเล่า
Counting on
special ตัวนี้ออกมานะครับ
Special summon a monster.
Trumpeter นะครับเพื่อเอาไป synchro เพราะว่าตัวนี้เป็น tuner special ตัวนี้ออกมา Sword Master มุซาชิยังไงล่ะ
I need your help.
ต้องการความช่วยเหลือจากนายขอ synchro summon monster หนึ่งตัว นี่ เอาดาวมาหมุนหมุน นี่ไงเล่า มุซาชินะครับ นึกถึงไอ้เกมนี่เลย Ghost of Tsushima นะครับเพิ่งกำลังฮิตเลยเนี่ยช่วงนี้นะครับ ผมจะไปเรียกเจ้าตัว Trumpeter กลับขึ้นมือ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของเจ้ากิกะกรบนี่ด้วยนะครับเพื่อเรียงลำดับนะครับของการที่จะขึ้นมือเราได้5ใบล่าสุด ผมเรียงนี่เลยละกัน1 2 3 4 5นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ ทีนี้ผมก็ลง Trumpeter ได้อีกเลยครับเพราะว่ามันสามารถ special ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเวทหรือการกำลังสุสานเลยนะครับเป็น archetype ของเจ้าตัว Super Heavy Samurai นี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับการ special นะครับโดยการที่ไม่มีการเวทการกับดัก ใน deck เลยหรือว่าในสุสานเลยนะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ มันบังคับให้ผมไม่ต้องมีการ์ดเวทเลยสำหรับเจ้า deck นี้ อ่ะ ได้ตัวเซลนินจามานะคุณผู้ชมครับก็ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะ one turn kill มันเลยละกันนะ
I activate my monster's effect.
เพื่อความรวดเร็ว ผมจะเพิ่มพลังป้องกันให้เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะเช็คเอฟเฟกต์ของมัน นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้เกี่ยวกับธาตุ เกี่ยวกับตัวที่ตั้งรับ ผมมาใช้การ์ด เวทมนต์นะครับ
Witness the bond with my card.
Speed Spell นะ เพื่อ remove แล้วกัน ผมจะ destroy 1ตัวไปเลย remove 10เพื่อ destroy ใบที่มันหมอบไว้นี่แหละ ไม่รู้ว่าหมอบอะไรไว้แต่ขอโทษด้วย
I'm not scared to attack.
เรามาสู้กัน
Let's battle! This is the strength of our bond.
เอาตัว เซลนินจาตีด้วยคุณผู้ชมครับ
My monster attack.
มันเป็นตัวที่ตั้งป้องกันแต่เอฟเฟกต์คือมันใช้พลัง ป้องกันไปตี
Growing up on the streets taught me everything has value.
ได้ การที่เติบโต มาในสังคมที่ไม่ดีทำให้
So every card and move led me to this victory.
ฉันรู้ว่าทุกๆการ์ดเนี่ยจะนำฉันไปสู่ชัยชนะได้ ยังโหลอ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมั้ง มันเก็บการ์ดเฉยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมว่าพรุ่งนี้ วันที่ 22 นะครับอาจจะมีอีเวนต์เกี่ยวกับตัวแอนติโนมี่นะครับหรือว่าเจ้าบูโน่นะ งั้นก็ เช็คแป๊บ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับในโลกของไฟดีในตอนนี้คงต้องรอเวลาอย่างเดียวนะครับของรางวัลก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย นะคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องตัวละครนี่ เดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บ ผมไม่แน่ใจว่ามันแจกหรือเปล่า เพราะเราอาจจะต้องรอนะครับวันที่ 22 แต่ตอนเที่ยงเป็นต้นไป อาจจะมีเงื่อนไขอะไรมาเพิ่มนะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าแจกตัวนะแต่เหมือนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเพิ่งเป็นตัวที่เข้ามาเป็นแพทใหม่นะคุณผู้ชมครับ อาจจะเอามาให้สู้ก่อนแต่ยังปลดไม่ได้อะไรประมาณนี้ นะครับก็เอาเลยครับผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงนะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันจากคลิปหน้านะคุณผู้ชมครับ เจอกัน